ก่อนหน้าพี่น้องตระกูลไร้กว่า หนึ่งพัน ปี มีชายชาวมุสลิมผู้กล้าคนหนึ่งท้าทายแรงโน้มถ่วงด้วยปีกที่เขาประดิษฐ์เองนี่คือเรื่องจริงของอับบาสอิบนุฟิรนาส ผู้ชายที่กล้าบินก่อนใครในประวัติศาสตร์มนุษย์ อับบาสอิบนุฟิรนาส เกิดในปีคศแปดร้อยสิบที่อันอันดาลุส ปัจจุบันคือประเทศสเปน เขาศึกษากลไกธรรมชาติของนกเรียนรู้ฟิสิกส์และออกแบบเครื่องร่อนของตัวเอง เขาไม่ได้เป็นแค่นักวิทยาศาสตร์ แต่ยังเป็นนักดาราศาสตร์วิศวกรกวีและนักดนตรี ในปีคศแปดร้อยเจ็ดสิบห้า อิบนุฟิรนาสสวมเครื่องร่อนที่เขาประดิษฐ์ด้วยมือ แล้วกระโดดลงจากหน้าผาสูง เขาบินอยู่ในอากาศนานสิบวินาทีก่อนร่อนตกลงอย่างแรง แม้จะบาดเจ็บแต่เขารอดชีวิต และบันทึกของเขาถือเป็นหลักฐานแรกของความพยายามบินด้วยเครื่องบินในประวัติศาสตร์มนุษย์ อิบนุฟิรนาสไม่ได้หยุดแค่การบิน เขายังประดิษฐ์นาฬิกาน้ำโรงเรียนดนตรีและเลนส์แก้ว แม้โลกจะลืมชื่อเขาไปนานหลายศตวรรษ แต่วันนี้เราขอคารวะชายผู้กล้าฝันให้โลกบินได้